สวัสดีครับ พอเราจะส่งหอยแล้วก็คัดนะฮะ ตัวที่ไม่มีแผลไม่แตกนะครับ ตัวสวยๆนะครับ เนาะ เล็กมั่งใหญ่มั่งคละกันไปนะครับ ตามที่เราตกลงกัน อ่าวิธีการส่งของผมนะฮะเป็นกล่องโฟมนะครับ แล้วก็พื้นจะรองด้วยน้ำแข็ง หนึ่งถุงนะครับ น้ำแข็งจากเซเว่นอีเลฟเว่นหนึ่งถุง แล้วก็ใส่ฟางเก็บรักษาความชื้น ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่โฟมกันกระแทกนะครับ รักษาความเย็นนะครับ อย่างนี้ถ้าเรา wrap แล้วก็ปิดสุญญากาศไป ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปถึงมือลูกค้า ข้างในยังเย็นสบายปกติ แต่ข้างนอกออยู่ในรถทัวร์ก็ปลอดภัย save ทั้งเวลานะฮะ ถ้าส่งไปรษณีย์อาจจะ สอง วัน สาม วันเนาะ แต่ถ้าส่งแบบนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงลูกค้าแล้วก็มีความเย็นนะครับ โอกาสรอดน้องหอยเยอะมากนะครับ ใครสนใจซื้อจำนวนมากก็ มีเรทให้หลังไมค์นะครับ ขอบคุณครับ